สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแป๋วจะมาเฉลยทักษะภาษาแบบฝึกหัดที่ 1 หน้า 5-9 กันนะคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ หน้า 5 ข้อที่ 6 เขียนเรียงคำให้เป็นประโยค ตัวอย่าง ตกใจ ไก่ในเล้า ผึบผับ กระพือปีกกัน เรียงใหม่ก็จะได้ ไก่ในเล้า ตกใจ กระพือปีกกัน ผึบผับ ข้อที่ 1 มีเสียงดัง โป๊กเป๊ก กระดึง เรียงใหม่เราก็จะได้ กระดึง มีเสียง ดัง โป๊ก เป๊ก ต่อไปข้อที่ 2 พูดเพราะ ช้าง ชอบ คน เรียงใหม่ก็จะได้ ช้าง ชอบ คน พูด เพราะ ต่อไปข้อที่ 3 น้ำแข็งกด หวานเย็น มีรสชาติ และอร่อย เรียงได้ดังนี้นะคะ น้ำ แข็ง กด มี รส ชาติ หวาน เย็น และ อร่อย ต่อไปข้อที่ 7 เลือกคำในวงเล็บมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง ข้อที่ 1 มีคำว่าเปีย กับเสียนะคะ น้องถักผม เปีย มอง เสีย เพลิน ต่อไปข้อที่ 2 บ้านของฉันเลี้ยง มีคำว่าตัวกับวัว เราก็เลี้ยง วัว 5 ตัว ต่อไปข้อที่ 3 โบ กับโต ตุ๊กตาตัว โต ผูก โบ สีแดง ต่อไปข้อที่ 4 แพะ แล้วก็แกะ แม่ไก่ไล่ แพะ ลูกแกะ วิ่งตาม หน้าที่ 6 ข้อ 8 นะคะ โยงเส้นจับคู่คำที่มีตัวสะกดแม่เดียวกัน คำแรก มอง ตัวสะกดแม่กง แล้วก็ไปดูที่ตัวท้ายของคำที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ แม่กงก็ลงท้ายด้วยงองูนะคะ นั่นก็คือคำว่า บ้าง ต่อไป ถาม ตัวสะกดแม่กลม ลงท้ายด้วยมอม้า แล้วก็มองไปหาคำที่ลงท้ายด้วยมอม้า นั่นก็คือคำว่า พร้อม ต่อไป ก้อน ตัวสะกดแม่กล ลงท้ายด้วยนอหนู เราก็มองหาคำที่ลงท้ายด้วยนอหนู ลงท้ายด้วยแม่กลเหมือนกัน ก็คือคำว่า เย็น ต่อไป พราย ลงท้ายด้วยยอยักษ์ก็คือแม่เกย แม่เกย แล้วก็มองหาไปก็เจอแล้วคำว่าถ้วยนะคะ แล้วก็โยงเส้นไปที่คำว่าถ้วย ต่อไป ปาก ลงท้ายด้วยกอไก่ก็คือแม่กก แล้วก็มองหาตัวที่ลงท้ายด้วยกอไก่แม่กกเหมือนกัน นั่นก็คือคำว่า เรียก นะคะ ต่อไปเขียว ลงท้ายด้วยแม่เกอวอแหวน หาคำที่ลงท้ายด้วยแม่เกอวอแหวนก็คือคำว่า เอว นะคะ ต่อไปเก็บ ก็คือแม่กบบอใบไม้ มองหาคำที่ลงท้ายด้วยบอใบไม้แม่กบเหมือนกันก็คือคำว่า ลูบ ต่อไป กวาด ลงท้ายด้วยดอเด็กก็คือแม่กด ก็จะเหลือคำว่า8นะคะ ที่เป็นแม่กดเหมือนกัน ลงท้ายด้วยดอเด็ก หน้า 7 ข้อที่ 9 อ่านคำที่ผันเสียงวรรณยุกต์ในวงเล็บ แล้วเลือกคำมาเติมในช่องว่างให้ได้ใจความ ข้อ 1 ไก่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  ข้อ 1 ออกไข่หลายฟอง นั่นก็คือคำว่า ไก่นะคะ เราก็เลือกคำว่าไก่มาเติม ไก่ออกไข่หลายฟอง ต่อไปข้อที่ 2 ปอนป่อนป้อนป้อนป๋อน ภูผา น้ำแข็งใสให้ใบบัว เราก็เลือกคำว่าป้อนนะคะ มาเติม ต่อไปข้อที่ 3 อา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  เราก็เลือกคำว่า ใบโบก อ้า ปากรอน้ำแข็งกด ต่อไปข้อที่ 4 ใบบัวแกว่ง หาง ห่าง ห้าง ใบบัวแกว่ง หาง เราก็เอาคำว่าหางมาเติม ต่อไปข้อที่ 5 ไข ไข่ ไข่ น้ำใสเก็บ ไข่ เราก็เอาคำว่าไข่มาเติม ต่อไปข้อที่ 6 ภูผาสวม เสือ เสือ เสื้อ นั่นก็คือคำว่า เสื้อนะคะ สีฟ้า ข้อที่ 7 แคร แคล่ แคล้ กระติกน้ำวางอยู่บน แคร่นะคะ ต่อไปข้อที่ 8 ลัน ลั่น ลัน เด็กๆหัวเราะดัง ลั่นนะคะ ต่อไปข้อที่ 9 ยำ ย่ำ ย้ำ ใบโบก ย่ำ ใบโบก ย่ำ เท้าเหมือนเต้นระบำ ต่อไปข้อที่ 10 ชื้น ชื่น ชื้น คนและช้างรู้สึก ชื่น นะคะ ชื่นใจ หน้า 8 ข้อ 10 เขียนคำลงตามช่องวรรณยุกต์แล้วอ่านผันวรรณยุกต์ อุย อุย อุ้ย อุ้ย อุย ผันได้ 5 เสียงนะคะ ต่อไปกอไก่ ไก่ ผันได้ 5 เสียงเช่นเดียวกัน ไก่ ไก่ ใกล้ ไก่ ไก่ ปาก็ผันได้ 5 เสียงนะคะ ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า แตน ตอเต่าก็อยู่อักษรกลางก็ผันได้ 5 เสียงเช่นเดียวกันนะคะ แตน แตน แต้น แตน แตน บาง บอใบไม้เป็นอักษรกลางก็ผันได้5เสียง บาง บาง บ้าง บาง บาง จอง จอจานก็อักษรกลางผันได้5เสียงเหมือนกันนะคะ จอง จ่อง จ้อง จ้อง จ๋อง ไข ขอไข่เป็นอักษรสูงนะคะ ผันได้แค่3เสียงนะคะ ไข ไข่ ไข่ หาม หอหีบเป็นอักษรสูงก็ผันได้3เสียงเหมือนกันนะคะ หาม หาม ห้าม ต่อไป มา มอม้าก็ผันได้3เสียงเป็นอักษรต่ำนะคะ มอม้าเป็นอักษรต่ำผันได้3เสียงเหมือนกัน มา ม่า ม้า ต่อไป ชาง ชางชอช้างเป็นอักษรต่ำก็ผันได้3เสียงนะคะ ชาง ช่าง ช้าง หน้าที่9 ข้อที่11 คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดและฝึกอ่านนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกคัดลายมือนะคะ หน้านี้ หน้าที่9 คัดลายมือให้สวยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปฝึกอ่านกันนะคะ